สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสุภาษิตบทที่29ข้อ10นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคนที่กระหายเลือดไทยคิงเจมบอกว่าคนที่กระหายเลือดย่อมเกลียดคนเที่ยงธรรมและคนชอบธรรมแสวงหาชีวิตของเขาฉบับแคทอลิกบอกว่าคนกระหายเลือดย่อมเกลียดชังคนไร้ตำหนิแต่คนซื่อตรงแสวงหาชีวิตของคนไร้ตำหนิ พระคัมภีร์ในตอนนี้คำว่ากระหายเลือดพี่น้องนึกถึงอะไรครับผมเชื่อว่าพี่น้องคงจะนึกถึงแวมไพร์ในหนังนะครับกระหายเลือดอยากจะดื่มเลือด ในพระคัมภีร์หมายถึงคนที่ชอบความรุนแรงพอเราอ่านปั๊บเราคิดว่าฆาตกรแต่ความจริงมันไม่ต้องเป็นฆาตกรหรอกครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยกันต่อไป อันที่หนึ่งนะครับพระคัมภีร์บอกคนเหล่านี้จะเกลียดชังใช้คำว่าเกลียดชังทุกฉบับเลยครับคนเหล่านี้เกลียดชังความเกลียดชังประการที่หนึ่งพื้นฐานของมันคือการเคารพตัวเองมากเกินไป จะสังเกตนะครับในพระคัมภีร์29นี่จะพูดถึงเรื่องลักษณะคนโง่ไว้เยอะมากเลยนะครับและอันหนึ่งนะฮะก็คือ เมื่อคนเคารพตัวเองมากเกินไปก็จะเกิดความชิงชังเกิดขึ้นเนื่องจากคนอื่นดีกว่าเรา เราก็เลยชิงชังเขา นะครับ ความเกลียดชังเกิดขึ้นจากการเคารพตัวเองมากเกินไป ขาดความรักไม่ให้อภัยคนอื่น ในพระคัมภีร์1ยอห์นบทที่3ข้อ15ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าผู้ใดที่เกลียดชังพี่น้องของตนผู้นั้นเป็นผู้ฆ่าคน ดังนั้นเองพระคัมภีร์ได้พูดถึงความการกระหายเลือดไม่ได้หมายถึงเอามีดไปปาดคอใคร นะครับแต่หมายถึงคนที่เกลียดชังคนง่ายๆและการเกลียดชังคนเนี่ยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าท่านทั้งหลายรู้ว่าผู้ฆ่าคนนั้นไม่มีชีวิตนิรันดร์ดำรงอยู่ในเขาเลยโอ้พระคัมภีร์พูดไว้หนักมากดังนั้นเองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยความชิงชังอยู่ในใจของเรานานๆแล้วก็นั่นมันเรื่องที่น่ากลัวแล้วล่ะครับ มันทำให้เกิดรากขมขื่นทำความยุ่งยากให้กับตัวเองพระเยซูคริสต์เจ้าจึงบอกว่าต้องระวังนะผู้นั้นมีโทษถึงไฟนรกทีเดียวมัทธิวบท5ข้อ22ต้องกลับใจนะครับทำไมคนชอบธรรมจึงแตกต่างจากคนกระหายเลือดเหล่านี้นะครับพระมีว่าคนชอบธรรมเมื่อเห็นคนเที่ยงธรรมก็อยากจะแสวงหาชีวิตของเขาคำว่าแสวงหาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงจะเอาชีวิตนะครับแสวงหาชีวิตนั้นหมายถึงอยากจะรู้จักอยากจะคบให้สนิทอยากจะเป็นเหมือนคนเหล่านั้นเป็นไอดอลของเขาเพราะอะไรครับเพราะคนชอบธรรมลักษณะอย่างหนึ่งก็คือเขาจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ยิ่งใหญ่แล้วก็เห็นว่าคนอื่นดีกว่าตัวเองในพระคัมภีร์โรมบท12ข้อ10บอกว่าคนชอบธรรมก็จะเห็นว่าคนอื่นดีกว่าตัวเองใช่ไหมครับแล้วน่าสนใจนะครับ ถามว่าคนที่เชื่อพระเจ้า เป็นคนกระหายเลือดได้ไหมคำคำนี้เนี่ยนะครับ ถูกใช้คำเดียวกับตอนที่ยาโคบชังเลอา ยาโคบเป็นต้นตระกูลของอิสราเอลในปฐมกาลบท29ข้อ31พระเจ้าทรงเห็นว่ายาโคบชังเลอานี่คือความกระหายเลือดอย่างหนึ่งโดยที่ไม่ได้แสดงออกมาคือการไปเอามีดไปปาดคอใครชังคนที่อยู่ในบ้านตัวเองชัง ภรรยาที่เป็นภรรยาคนแรกนะครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกจุดนี้ดังนั้นเองในคริสตจักรเราเจอคนประเภทนี้แน่นอนครับ คริสเตียนเนื้อหนัง คนที่ให้เนื้อหนังเข้ามาควบคุมชีวิตของตัวเองไม่แทนที่พระคริสต์จะควบคุมชีวิตของเขา นั่นคือประการที่1ครับความเกลียดชังพื้นฐานก็คือความเคารพตัวเองมากเกินไป อันที่2ความเกลียดชังนั้นมันเพิ่มประสิทธิภาพเพราะความอิจฉา นึกถึงใครครับ คายินกับเอเบน คงจำได้ว่าพระเจ้าเตือนคายินว่าบาปหมอบอยู่ที่ประตู เจ้าจงเอาชนะบาปนั้นให้ได้นะ แต่คายินทำได้ไหมครับ คายินทำไม่ได้ เพราะความอิจฉาจึงโถมเข้าฆ่าน้องตัวเอง คงจำได้ตอนที่พวกฟาริสีอยากประหารพระเยซูคริสต์ ปีลาตนะครับพยายามช่วยพระองค์เพราะอะไรครับ เพราะใน บทที่ 27 ข้อ 18 ของมัทธิวบอกว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าเขาอายัดพระองค์ด้วยความอิจฉาทำไมเขากระหายเลือดอยากจะฆ่าพระเยซูคริสต์เพราะพื้นฐานของเขาคือเคารพตัวเองมากเกินไป และมันเพิ่มประสิทธิภาพด้วยความอิจฉา และเพราะความอิจฉานั่นเองมันอันตราย วันนี้นะครับ อย่าเปรียบเทียบกับใคร พระเจ้าให้ของดีกับเรา เราเป็นตัวของเรา พระเจ้าต้องการให้เราเห็นคุณค่าที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา แล้วเราจะกลายเป็นคนไม่กระหายเลือด ไม่ใช่แวมไพร์อีกต่อไปพระเจ้าเมตตาครับ